สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนวัตกรรมสุดล้ำทางการแพทย์ นั่นก็คือเครื่อง CR 2 AF Digital Retinal Camera นี่คือเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตา ชนิดที่ไม่ต้องขยายม่านตา หรือ Non-Mydriatic Digital Retinal Camera ซึ่งทำงานร่วมกับเครื่องวิเคราะห์โรคทางระบบ
จอประสาทตา
ด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้คือภาพแสดงจอประสาทตาที่ปกติ คมชัด และเห็นรายละเอียดต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้งานเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตากัน ว่าจะง่ายและสะดวกขนาดไหน เริ่มต้นจากการเตรียมเครื่อง ให้เราเปิดเครื่องสำรองไฟก่อน จากนั้นเปิด DIB Box แล้วตามด้วยการเปิดสวิตช์ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง ปลดล็อกเครื่อง แล้วก็เปิดฝาครอบเลนส์ออกได้เลย มาที่คอมพิวเตอร์ เปิดโน้ตบุ๊ก แล้วเปิดโปรแกรมถ่ายภาพจอประสาทตาที่หน้าจอเดสก์ท็อป คลิกที่ไอคอน New Eye โปรแกรมจะให้เรากรอก User ID และ Password ให้พิมพ์คำว่า admin ทั้งสองช่อง แล้วกด Confirm เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้สังเกตที่แถบเมนูด้านซ้ายมือ คลิกที่เครื่องหมายบวกตรงคำว่า New ในหน้านี้เราจะกรอกข้อมูลของผู้ป่วย ใส่ชื่อ นามสกุล ID เลือกเพศให้ถูกต้อง แล้วกดโอเคได้เลย คลิกที่เมนู Fundus Camera ที่แถบด้านซ้ายมือ เพื่อเตรียมถ่ายภาพจอประสาทตาทั้งสองข้าง มาถึงขั้นตอนการจัดท่าผู้ป่วย ให้ผู้ป่วยวางคางลงบนที่รองคาง หน้าผากชิดกับที่กั้น ปรับระดับที่รองคางขึ้นลงให้เหมาะสม โดยให้หางตาของผู้ป่วยอยู่ตรงกับขีดที่กำหนดไว้ เราจะเริ่มถ่ายจากตาข้างขวาก่อน ค่อยๆ ดันเครื่องเข้าไปหาผู้ป่วย จนกว่าจะเห็นจุดสีขาว 2 จุดปรากฏขึ้นบนจอ ให้ปรับจนจุดทั้งสองคมชัด และอยู่ในกรอบสีเขียว จากนั้นเครื่องจะทำการถ่ายภาพโดยอัตโนมัติ เมื่อได้ตำแหน่งที่เหมาะสม เราจะบอกให้ผู้ป่วยมองจุดโฟกัสที่อยู่ด้านในกล้องค้างไว้ เมื่อเครื่องจับตำแหน่งได้แล้ว ก็จะถ่ายภาพให้อัตโนมัติ ทำแบบเดียวกันนี้กับตาทั้งสองข้างจนครบ หลังจากถ่ายภาพเสร็จแล้ว ให้เราเปิดภาพที่ต้องการวิเคราะห์ เครื่องจะประมวลผลได้ทีละภาพ จากนั้นให้กดไปที่ไอคอน DIB Box ที่เป็นรูป Wi-Fi ตรงแถบด้านซ้ายมือ คลิกที่รูป Wi-Fi อีกครั้งที่มุมบนซ้าย เพื่อนำภาพเข้าไปอ่านผลด้วยระบบ AI รอการโหลดภาพประมาณ 5 วินาที เมื่อโหลดเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ปุ่ม Process เครื่องจะทำการประมวลผลทันที ผลตรวจที่ได้จะบอกถึงระยะของโรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตา และยังบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่ต้องส่งต่อเพื่อพบแพทย์ ซึ่งเปอร์เซ็นต์นี้เราสามารถตั้งค่าเองได้ เมื่อดูผลแล้วก็กดโอเคเพื่อบันทึกภาพ ทั้งนี้หลังจากที่เราทำการแปลผลด้วย AI ครบทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการส่งออกรายงาน ให้เลือกไอคอนไฟล์ PDF ที่มุมขวาบน เพื่อ Export หรือ Save ผลการประมวลภาพ เลือกปลายทางที่เราต้องการบันทึกไฟล์ เช่น ชื่อโรงพยาบาล แล้วกดโอเค ข้อมูลจะถูกสร้างเป็นไฟล์ PDF ซึ่งประกอบด้วยผลการประมวล พร้อมกับรูปภาพจอประสาทตาทั้งสองข้าง สั่งพิมพ์ พร้อมนำไปใช้งานต่อได้ทันที เมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงเวลาเก็บเครื่อง ปิดโปรแกรมบนโน้ตบุ๊ก ปิดฝาครอบเลนส์ล็อกเครื่องแล้วปิดสวิตช์ที่ด้านข้างตัวเครื่อง จากนั้นก็ปิด DIB Box แล้วปิดเครื่องสำรองไฟ เป็นอันเสร็จสิ้น
การตรวจคัดกรองถ่ายภาพจอประสาทตาและวิเคราะห์โรคด้วย AI คือการใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI วิเคราะห์ภาพถ่ายจอประสาทตา เพื่อตรวจหาความผิดปกติของโรค เช่น โรคจอประสาทตาจากเบาหวาน Diabetic Retinopathy ซึ่งช่วยให้การวินิจฉัยมีความรวดเร็ว แม่นยำ และเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เทคโนโลยีนี้สามารถประเมินความเสี่ยงของโรคต่างๆ ส่งต่อผู้ป่วยไปยังจักษุแพทย์เฉพาะทางได้อย่างทันท่วงที